สวัสดีครับ เนื้อหมู ล้างให้สะอาด เลาะส่วนที่เป็นมันออกครับ หั่นชิ้นหนา หนา 5 มิลครับ หั่นเป็นเส้น หั่นไปจนหมดครับ หั่นเสร็จแล้วพักไว้ หมักด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันพืช หรือน้ำมันสลัดก็ได้ แป้งข้าวโพด คนให้เข้ากันพักไว้ครับ เห็ดเข็มทอง ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกครับ เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดครับ ต้นหอม ล้างสะอาดหั่นท่อน เสร็จแล้วพักไว้ พริก หั่นเฉียง พักไว้ กระเทียมสับครับ พักไว้ แครอท แกะเพื่อความสวยงามครับ หั่นบาง เสร็จแล้วพักไว้ เอาเห็ดขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ บีบน้ำออกนิดหน่อย ใส่ตะแกรง เพื่อให้สะเด็ดน้ำครับ ทำน้ำผัดน้ำมันหอย น้ำตาลทราย พริกไทย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำสะอาด คนให้เข้ากัน พักไว้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันครับ ใส่กระเทียมลงไปผัด ใส่แครอท ใส่หมูครับ ผัดจนหมูสุก ใส่เห็ดลงไป ผัดให้เห็ดสุก ใส่น้ำผัดลงไป ใส่พริกกับต้นหอมลงไป สุดท้ายใส่เหล้าจีน เร่งไฟแรงครับ ปิดไฟ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีมีความสุขครับ